Angel on the beat.
มันกูยงชุนมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฮะ มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ แล้วกูต่อยรูมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฟักมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอพ่อมึงยังกระจอกกันต่อยได้แค่ขี้ตีนกู มันเด็กชอบอมบอลอดแล้วจะมาสู้กับเซียนงู แล้วมึงโคตรแรงไหนมึงอย่าไปโชว์ให้เด็กดู แล้วมึงมาน่าราคามึงอย่ามาแก้เสนียดกู มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฮะ มันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ แล้วกูต่อยรูมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ ฟักมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอพ่อมึงยังกระจอกกันต่อยได้แค่ขี้ตีนกู มันเด็กชอบอมบอลอดแล้วจะมาสู้กับเซียนงู แล้วมึงโคตรแรงไหนมึงอย่าไปโชว์ให้เด็กดู แล้วมึงมาน่าราคามึงอย่ามาแก้เสนียดกู มึงไม่ต้องร้องว่าพวกกูจะหมัดบักเพราะที่มึงหมุนกันไว้ก็พวกกูคิดปะวะ แล้วที่มึงแอบฟอร์ละหมัดทำมันเข้มที่มึงดูมันก็มาจากคลิปพวกกูปะวะ พวกกูต่อยกันเป็นปีแกงมันดอกของมึงเป็นดินแล้วโผล่มาสักที พอคนเริ่มรู้จักแล้วก็มากอดพวกกูดี แล้วหมัดกูแพงไปกูเลยไม่ต่อยพวกมึงฟรี และพวกกูริสรวยวันแบบรวยคืนว่ะคว้างมลทอยให้เปลวไฟมันกลมกลืนอ่ะพวกกูจิกโก้รวยหมัดรวยปืนแล้วพวกกูยิบมันต่อยให้มึงกลัวตึมแกงพวกกูดุใส่สูตรแบบมาเฟียว่ะไม่ใช่พวกกูนั่งเหยียดแล้วทำเนียนว่ะพวกที่ขวางโลกไม่ได้เท่และไม่เพียรว่ะโดนคนอื่นด่าก็รับจบทำธรรมเนียมนะไอ้สัตว์กูยงชุนมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอฮะมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอแล้วกูต่อยรูมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอฟักมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอพ่อมึงยังกระจอกกันต่อยได้แค่ขี้ตีนกูมันเด็กชอบอมบอลอดแล้วจะมาสู้กับเซียนงูแล้วมึงโคตรแรงไหนมึงอย่าไปโชว์ให้เด็กดูแล้วมึงมาน่าราคามึงอย่ามาแก้เสนียดกู และกูจะทำให้มึงดูว่ามันเห็นกันง่ายๆว่าพวกกูนั้นมันคูคุยและไม่ต้องสอนคำง่ายๆเพราะพวกกูนั้นไม่คิดพวกกูดิดทั้งศัตรูคุยโถเฮียกระจอกมึงก็รู้ตัวเองตั้งแต่มันหมาจรจัดเรียกผู้ใดตลอดแต่ดูพวกกูให้ลุมกัดควรยอมรับตัวเองว่ามึงอย่ากากสั่นๆมันต้องน้ำปากสั่นๆกูเรียกว่าบ้าจะจัดตัวสวัสดแบบมึงก็เคี้ยวง่ายสัสๆเพราะมึงก็เป็นได้แค่เศษสวะและพวกกูจะต่อยมึงจะฟ้าสว่างตอนกูเริ่มต่อยมึงทำได้แค่วันแว้นตอนกูนับตังค์มึงทำได้แค่แค้นๆส่วนมึงที่แสบเพราะจิตใจมึงขี้แพ้และที่สำคัญ Winterfell ไม่ใช่ trash สัตว์
Squidward will be performing his version of Solitude in E minor.
Yeah, E minor, all right, yeah!
Chill pill.
ได้มา hey get out of bad bitch ทองสามมันตอแหล so fuck you that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit อ่ะเชื่อมึงมึงรู้ตัวมันโดนก็เหยียบไปแทบ bitch เชื่อปากมึงตอแหลมึงทำได้เจอดีอ่ะเมียมึงส่งกระเป๋าอีนางไล่ตัวดีอ่ะบอกมึงส่งกระจกหาไล่ก็ทำดีอ่ะเหลียพวกมึงไม่คนมันโดนกูไล่จะตายฟรีอ่ะพวกกูใช้สมองนำทับกันเดินนะขนาดพวกกูหลอกใช้ลูกพี่มึงยังคงเดินตามเลยสมองและเล่ห์เหลี่ยมอ่ะเชื่อกูดีงามกล้าได้กล้าเสียแต่วันนี้กูมีบานเลยสัตว์พังผ้าเสียให้ตัว ดีเดี๋ยวกูทำมึงกับชีวิตมึงเหี้ยปีเลยพวกกูตั้งกฎมาเฟียจนได้ดีหัวใจพวกกูก็ทิ้งพวกกูไม่แคร์เลยกูไม่มีเลยเหี้ยกูเหี้ยน้ำมันสมองและเพื่อนพ้องอ่ะกูลากมึงตายไปสองอ่ะพวกมึงเลือดร้อนอ่ะกูสู้จนตัวตายถึงของกูก็ไม่พร้อมอ่ะแต่ฝีมือกูรับประกันยังไงมึงก็ไม่รอดอีกน้อง Diamond Head ไว้และปะอัศเวน่ะช่างหนาบารมีกูส่งกับพวกมึงอีกจริงๆอ่ะเหี้ยมึงอยากจะเทียบเหรอพวกมึงอยากจะปิ๊งอ่ะหาพวกกูไม่รอดพวกมึงไม่โจไม่อยากจะลิง Diamond Head get out of bad bitch ทองสามมึงตอแหล so fuck it that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit อ่ะเชื่อมึงมึงรู้ตัวมึงโดนกูเหยียบไปแทบมิดเชื่อปากมึงตอแหลมึงทำหน้าเจอดีอ่ะมีมึงส่งกระโปรงนางไล่ตัวดีอ่ะบอกมึงส่งกระจกหาไล่ก็ทำดีอ่ะเหลียพวกมึงไม่คนมึงโดนกูไล่จะตายฟรีฮ่าฮ่าไม่คิดจะเหลือแล้วมึงจะโกงกูขอลองอย่างโง่บ่อยถ้าเกิดมึงเจอพวกกูไม่รอดมึงควรจะใช้โชคหน่อยเชื่อมึงควรจะคิดสักนิดมึงควรจะรักทั้งโลกหน่อยพวกมึงหิวจนพวกมึงโง่พวกมึงเลยโลกในโง่บ่อยระดับพอดบางบอกกูสั่งแผนมากับมือขวาตามกูพร้อมปิดไม่ผิดแผนมึงกับกูมันห่างไกลมันห่างไปสุดแขนสิ่งที่พวกกูไม่ชอบคือปากเมียมึงตอแหลไอ้เหี้ยลงมากราบมึงรู้จักแม่มึงลงมากราบบอกกับเพื่อนๆแล้วผมมึงเดินจะคุยดีๆหรือให้กูปราบพวกมึงเปล่ากันเป็นจากฉากเหี้ยมึงปากตะปากเดี๋ยวมึงกูไม่คมกูฟังของพ่อมึงออกจากปากเหี้ยกูไม่สนใจจะผลประโยชน์หรือหลบหลีกอ่ะพวกกูไม่สนใครจะจบเถอะหรือเปิดอีกพวกมึงโคตรจะโคตรจะปอบอ่ะโดนกูโดดทีบไม่สนิทกูบิดบทมึงไม่สลบกูบิดอีกไอ้ชายมาเฮ้แก out the bad bitch ทองสามมึงตอแหล so fuck it that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit อ่ะเชื่อมึงมึงรู้ตัวมึงโดนกูเหยียบไปแทบมิดเชื่อปากมึงตอแหลมึงทำหน้าเจอดีเมียมึงส่งกระเป๋านางไล่ตัวดีอ่ะบอกมึงส่งกระจกหาไล่ก็ทำดีอ่ะเหลียพวกมึงไม่คนมึงโดนกูไล่จะตายฟรี
สมควรไร้สัตว์ที่เขาด่ามึงว่าควายเพราะสมองมึงมันควายควายจนได้โล่แกงมึงกูบิดเองกูบิดจนตาลายเองกูบิดจนมึงตายเป็นควายหรือพวกโง่ตีไอ้สัตว์ไม่ได้อร่อยเป็นลูกโม่กล้าทวงเมื่อไหร่สัตว์หรือทำให้เพลงเขายืนโก้หลังพวกกูยืมเสร็จมึงเดี๋ยวกูขู่แบบกันโชคแล้วพ่อแม่มึงภูมิใจอ่ะที่มีลูกชายโง่อย่ามาใส่เหตุเดี๋ยวจะโดนพวกกูไล่ทรงกูระดับบอสแต่ว่าพวกมึงระดับไพ่จะได้ไม่กล้าพูดแล้วหรอว่าพ่อมึงเป็นใบ้แต่หัวเมียมึงเอามาเดี๋ยวกูเอาไปคืนให้เหลี่ยมที่กูคล้องเพชรที่คอสิบสี่กะลาดเจ๋งเมื่อไหร่เหี้ยขนาดเมียมึงอยากจับเอ้ยเก่งแต่หน้าหน่อยสัตว์เดี๋ยวดีแต่รอบกัดไม่พอใจคุยไรมึงก็เด้งดีสัตว์
ได้มา hey get out of bad bitch ทองสามมึงตอแหล so fuck it that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit อ่ะเชื่อมึงมึงรู้ตัวมึงโดนกูเหยียบไปแทบมิดเชื่อปากมึงตอแหลมึงทำหน้าเจอดีเมียมึงส่งกระเป๋านางไล่ตัวดีอ่ะบอกมึงส่งกระจกหาไล่ก็ทำดีอ่ะเหลียพวกมึงไม่คงมึงโดนกูไล่จะตายฟรีอ่ะเชี่ย